RUOK ตัดต่ออีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนตัดคลิปนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นในหน้าคลิปนะครับ แบบนั้นนะคลิปสวยๆเป็นไฟแสงรอบๆนะครับ ทุกคนวันนี้ ผมก็จะมาสอนแบบนั้นนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ทุกคนนะเชิญมาทำไมเนี่ย งั้น เรามาเริ่มเลยนะครับ ทุกคนนะเดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มคลิปก็ผมก็ฝากอะไรนิดนึงนะครับสำหรับทุกคนนะ ก็ให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับช่องผมด้วยนะครับ ทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนนะประมาณนั้น งั้นไม่เสียเวลาเรามาสอนเลยนะครับ ทุกคนนะมาเลยครับ ขั้นแรกให้เรามาแคปรูปนี้นะครับ นี่ครับแคปรูปนี้นะครับแคปเลยนะครับ ทุกคนนะแคปเลยนะแคปรูปนี้แหละ หลังจากแคปแล้วให้เรากดออกนะครับ กดออกจาก Free Fire ได้เลยนะ ปุ๊บประมาณนี้ แล้วให้เรามาตัดที่แอป CapCut นะครับแอปไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ทุกคนอยากจะตัดนะ CapCut นะปุ๊บ แล้วเราทำการเพิ่มวิดีโอนะครับเพิ่มรูปภาพนะครับ ที่เราแคปมานะนี่ครับ ไอ้ที่เราแคปมานะครับ เพิ่มได้เลยนะครับ ทุกคนปุ๊บผมจะเอาอันนี้ละกันนะ แล้วให้เราทำการปรับขนาดนะครับ เลื่อนมาหาคำว่ารูปแบบนะครับปุ๊บ ให้ทุกคนเลือกเป็น 16:9 นะครับปุ๊บแบบนี้ แล้วก็เราทำการซูมมันพอดีกับหน้าจอนะครับ โดยการแตะไปที่คลิปหนึ่งครั้ง แล้วก็ซูมครับ ปุ๊บให้มันพอดีกับหน้าจอนะ ประมาณนี้ ให้มันพอดีกับหน้าจอนะครับ ทุกคนนะ แป๊บหนึ่งนะให้ผมซูมพอดีก่อนนะ ทุกคนแป๊บหนึ่งนะให้ผมซูมก่อนนะ ทำไมมันซูมยากแบบนี้ แล้วทำไมมันปรับขนาดยากแบบนี้วะ ประมาณนี้ละกันนะผมจะเอานะ ใหญ่เกินไปปะเนี่ย โอ้ใช่แล้ว ทุกคนผมก็จะปรับประมาณนี้นะทุกคนนะให้มันพอดีสวยๆเลยนะ แล้วให้เราทำการเพิ่มเอฟเฟกต์ที่เราโหลดมาจากแอป TikTok นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างคลิปนะครับทุกคนนะมันมีลิงก์นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะ ให้เรา หาคำว่า Oliver O อะไร Overlay นะครับทุกคนนะตรงนี้นะครับปุ๊บ แล้วเราทำการเพิ่มวิดีโอที่เราโหลดมาจาก TikTok นะครับปุ๊บ นี่ครับ กดมาที่วิดีโอครับปุ๊บ เลือกที่เราจะเพิ่มได้เลยนะครับส่วนผมเป็นคนชอบแบบอะไรสีม่วงๆนะครับผมก็จะเลือกสีม่วงนะครับปุ๊บตรงนี้ ปุ๊บ เพิ่มเลยครับเอาเพิ่มประมาณนี้ แล้วให้ทุกคนหาคำว่าประกบนะครับทุกคนนะประกบ ปุ๊บตรงนี้ แล้วให้เราเลือกอันที่3นะครับฟิลเตอร์นะครับปุ๊บตรงนี้แบบนี้เห็นไหมครับแล้วก็กดติ๊กครับ แล้วก็ทำการปรับซูมให้มันพอดีนะครับทุกคนนะพอดีกับอะไรรูปที่เราแคปมานะครับ ประมาณนี้นะทุกคนเท่านี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ยังไงดี ให้เราอะไรแบบนี้ไอคลิปนี้ให้มันขยายเท่ากับคลิปไอเอฟเฟกต์นะครับทุกคนนะ ขยายให้มันพอดีกับเอฟเฟกต์นะทุกคนนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนให้ผมปรับสวยๆก่อน เฮ้ยเยอะเกินไปแล้ว ประมาณนี้แล้วกันนะ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะยังไม่เสร็จนะทุกคนยังไม่เสร็จนะให้เราตัดออกแล้วครับให้มันพอดีกับเอฟเฟกต์นะครับทุกคนนะ ตัดออกครับปุ๊บ ทุกคนสังเกตไหมครับถ้ามันเป็นเหมือนผมนะครับมันไม่พอดีไออะไร ฝั่งซ้ายด้านบนนะครับมันไม่พอดีกับมันไม่ตรงกับชื่อของเรานะครับให้เราทำการ ยังไงดี เดี๋ยว เราทำการคัดลอกนะครับคัดลอกเอฟเฟกต์อันนี้นะครับที่เราแตะนะครับคัดลอกมา1อันนะครับ คัดลอกครับแตะไว้ที่คลิป แล้วก็ เลื่อนมาท้ายสุดแล้วครับแล้วหาคำว่าคัดลอกครับปุ๊บแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เราแตะค้างไว้ที่คลิปที่เราคัดลอกมาครับแตะค้างปุ๊บแบบนี้แล้วก็เลื่อนมาครับเลื่อนมาข้างหน้านะครับแบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เลื่อนมาครับ แบบนี้ให้มันตรงกันพอดีแบบนี้นะครับปุ๊บ แล้ว ให้เรา ยังไงเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ให้เราทำการตัดไอเอฟเฟกต์อันที่2นะครับแตะไปที่เอฟเฟกต์นะครับปุ๊บแตะนะครับ แล้วให้เราเลื่อนหาคำว่าแก้ไขนะครับทุกคนปุ๊บ แล้วก็มาที่3นะครับรอบตัดนะครับปุ๊บแบบนี้ และให้เราเลื่อนตรงนี้แบบนี้นะครับตามผมเลยนะครับทุกคนปุ๊บแบบนี้ให้เรากดติ๊กไปเลยนะครับ แล้วให้เราเลื่อนมาอันหน้าเลยนะครับตรงหน้าเลยนะครับแบบนี้ เดี๋ยวปรับขนาดให้พอดีก่อนนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็ให้เรามาแตะอันข้างบนอันที่1นะครับไอเอฟเฟกต์อันที่1นะปุ๊บ แล้วก็แก้ไขเหมือนเดิมนะครับปุ๊บแบบนี้รอบตัดครับปุ๊บ ให้เราตัดตามผมเลยนะครับแบบนี้ แบบนี้นะครับปุ๊บ ง่ายๆครับติ๊กไปครับ แล้วก็มาปรับให้มันพอดีเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ครับ ปรับพอดีกับไอ้นี่นะครับเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ให้มันพอดีแบบนี้นะ ถ้ามันใหญ่หรือเล็กเกินไปก็ให้ทุกคนปรับได้นะครับทุกคนนะพอในนี้ผมจะปรับประมาณนี้นะ ทุกคน แล้วก็ ยังไง เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนถ้าสมมติว่าใครอยากให้แสงแบบมันมีออร่าเพิ่มมากขึ้นก็แตะไปที่คลิปนะครับปึ๊บแตะไปที่แสงแหละ เลื่อนมาท้ายสุดนะครับแล้วเลื่อนกลับประมาณนี้ครับหาคำว่าปรับแก้นะครับปึ๊บกดเข้าไปแล้วก็ความสว่างครับตรงนี้ปึ๊บ นี่ครับให้เราปรับได้นะครับความสว่างของมันนะครับ ผมก็จะเอาประมาณนี้ละกันผมเป็นคนชอบสว่างนะครับทุกคนนะ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าอยากให้ไอ้ตรงชื่อมันสว่างมากก็เหมือนกันนะครับ ปรับเหมือนกันเลยนะครับ ทุกคนนะ ตอนนี้ปรับแก้สว่างมากแล้วก็ เลือกความสว่างเลยนะครับ ผมก็จะ ประมาณนี้ละกันนะ ไม่สว่างมากคนพอดีนะมันติ๊กไปเลยนะครับ กดติ๊กไปเลยนะ แบบนี้ ปิดเสียงไว้นะครับทุกคน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ประมาณนี้นะทุกคนนะ เท่านี้แล้วครับ ครับ ง่ายใช่ไหมครับ เท่านี้ครับ แล้วก็ถ้าใครอยากแบบทำการทำให้มันเอฟเฟกต์กระตุกอะไรก็ผมมาแนะนำให้ทุกคนบันทึกก่อนนะครับ ทุกคนนะ เพราะว่า ถ้าเราใส่เอฟเฟกต์มันกระตุก พวกนี้มันก็กระตุกด้วยใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่บันทึกก่อน เราไม่ใส่เอฟเฟกต์ตอนนี้เลย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่มเอฟเฟกต์ก่อน เดี๋ยวก่อนนะ นี่ครับ ยังไงเนี่ย มันก็จะไม่กระตุกตามนะครับ ทุกคนนะ ดูแบบนี้นะ ดูแบบนี้นะ เห็นไหมครับ มันไม่กระตุกตามนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม ผมอยากให้เราทำการบันทึกก่อนนะครับ ทุกคนนะผมจะยกเลิกแบบไหนเนี่ย โอ้แบบไหนจบเสร็จแล้วครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเราอยากใส่เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มก็ให้เราบันทึกก่อนนะครับ ให้มันถึงจะกระตุกตามกันนะครับ ไอแสงเนี่ยนะครับ ทุกคนนะ งั้น สิ่งที่ผมจะมาสอนวันนี้ก็จบเท่านี้นะครับ ทุกคนนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ช่องผมเลยนะครับ ทุกคนนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ทุกคนนะ แบบนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมจะพูดก็อย่าลืมกันเลยนะครับ ทุกคนนะ งั้นก็ เจอกันใน EP หน้านะครับ บ๊ายบายนะครับ ทุกคนนะ งั้นก็ฝากติดตามช่องกูด้วยนะ ยังไงก็ฝากด้วยนะ อ๋อทุกคนนะครับ ก่อนไปผมก็ ขอฝากอะไรอย่างนะครับ นี่ครับ TikTok ของผมนะครับ ไปติดตามกันเลยนะครับ นี่ครับ TikTok ครับ ปึ๊บ นี่ครับ fundee Gamer นะครับ ผมตัดคลิปไม่มีใครดูเลยนะครับ ดูครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่เปิดเพลงนะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับทุกคน ผมก็เพิ่งแอบหัดตัดคลิปนะครับ ทุกคนนะประมาณนี้ เพิ่งหัดตัดคลิปนะทุกคนนะ ยังไงก็ฝากติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับ ทุกคนนะ ยังไงก็ ลาก่อนยังไงก็ขอลาเพียงคลิปนี้นะครับ ทุกคนนะ งั้นก็บ๊ายบายนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคน ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ